กันนะคะ เข้ามาดูก่อนเร็ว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 เลขโค้งแรกวันนี้หมุนปิงปองแล้วนะคะหมุนปิงปองลูกแรกแล้ว นะคะ อันนี้หน้าสดนะคะหน้าสดนะคะ เร็วเร็วเข้ามาดูกันก่อนเร็วโอ้ยหน้าดำ ทำยังไงนะ อืมทำให้หน้าขาวๆนะ ผมยังไม่ได้สระเลยเนี่ย เข้ามาดูนะคะให้ถึงพันวิวเลยนะคะเดี๋ยวจะบอกแล้วนะคะเพชรกล้า นะเดี๋ยวจะบอกแล้วนะเพชรกล้าลูก นะเข้ามาดูแล้วนะคะให้ถึงพันคนเลยนะ หมุนปิงปองแล้วนะคะวันนี้ลูกแรกลูกแรกแต่ถ้าเกิดจะดูอ่าครบทั้งสองลูก อ้าวกล้องมันกลับยังไงถ้าจะดูครบทั้งสองลูกให้ดูคลิปพรุ่งนี้นะคะในช่อง YouTube นะเดี๋ยวจะแปะลิงก์แล้วเข้าไปในเพจด้วยก็จะมีทั้งสองลูกเลยวันนี้ลูกแรกออกมาแล้วนะคะเข้ามาชมกันแล้วนะลูกแรก นะคะเผื่อใครบอกว่าอุ้ยสองลูกแรกเยอะก็ไปซื้อลูกแรกลูกเดียวก็ได้นะงวดที่สี่สิบห้าแล้วค่ะ งวดที่สี่สิบห้าแล้วค่ะเพชรกล้า อ่างวดที่แล้วมีใครถูกหนึ่งแปดแปดหนึ่งมั้งไหมคะหนึ่งแปดแปดหนึ่งใบอยู่ในกระดาษนะคะเพราะว่าปิงปองลูกที่สองคือ ไอ สองแปด ไอ สองแปด ก็เป็นหนึ่งสองแปดใช่ไหมคะมันออกหนึ่งแปดนะคะตรงนี้นะคะ มันมาลูกที่สองแต่งวดนี้ไม่รู้จะมาลูกแรกหรือลูกที่สองนะคะแต่ลูกแรกหมุนแล้ววันนี้นะคะ งวดอ่าเข้ามาดูเร็วๆนะเดี๋ยวจะให้แคปนะคะไม่สวยละค่ะ ใครชมว่าดิฉันสวย ดิฉันยังไม่เชื่อนะคะเพราะว่ายังต้องทำอีกเยอะเลยนะคะ นะเสียงก็ยังเป็นเสียงใหญ่อยู่เลยเข้ามาดูเร็วๆนะคะเดี๋ยวจะเปิดเผยแล้วนะคะ เข้ามาดูกันเร็วๆเดี๋ยวจะเปิดเผยแล้วนะคะว่าลูกเลขลูกแรกลูกอะไรนะคะ เข้ามาดูกันเร็วๆทุกคน แต่ว่าลูกที่สองยังไม่ได้หมุนนะคะลูกที่สองหมุนพรุ่งนี้แล้วก็จะทำคลิปให้ดูประมาณ สองสาม ทุ่มก็จะอยู่ใน YouTube แล้วก็จะ YouTube นำมาแปะไว้ในใน Facebook ด้วยทำตามสัญญานะคะครบ หนึ่งพัน คนเตรียมแคปเลขนะคะดิฉันจะบอกแล้วนะคะแต่มาจากลูกปิงปองลูกแรกเฉยๆแต่ดิฉันยังไม่ให้ดูลูกปิงปองนะคะ ยังไม่ยังไม่ให้ดูลูกปิงปองนะคะ นะคะแต่ว่าจะ อ่าตีความเลขให้นะเป็นชุดหนึ่งนะเป็นเลขชุดหนึ่งมีแค่สี่ตัวนะสี่ตัวเท่านั้นเองนะคะลองไปเสี่ยงกันได้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ทอฝันด้วยนะคะแต่วันนี้เป็นเลขโค้งแรกก่อนนะคะมาแคปค่ะ โค้งแรกก็คือเป็นเฉพาะลูกแรกนะคะ นี่ค่ะตามนี้ค่ะงวดที่สี่สิบห้าเลขโค้งแรกนะคะที่รักอ่ะแคปค่ะ สิบหกพฤษภาเขียนวันนี้นะคะวันนี้วันที่สิบพฤษภานะคะหวยออกวันที่สิบหกดิฉันเขียนล่วงหน้านะคะดิฉันเขียนล่วงหน้านะคะเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะคะที่รักเด่นห้าเด่นสองค่ะเพราะงวดที่สี่สิบห้า งวดที่สี่สิบห้าค่ะเด่นห้าเด่นสองโค้งแรก นะคะหมุนปิงปองแล้วนะคะแต่ดิฉันยังไม่เปิดเผยว่าปิงปองหมุนออกมาได้อะไร ให้ดูตามนี้ก่อนชอบเลขอะไรคะหนึ่งห้าเจ็ดห้าหกห้าเก้าห้าหรือหกสองเก้า หกสองเก้าสองค่ะมีแค่นี้ค่ะสี่ตัว แต่หกกับเก้านี่ดิฉันเขียนเป็นเลขตระกูลเดียวกันเลยเนาะเป็นเขียนเป็นหญิงอย่างนี้เลยเนาะซื้อหกห้าก็ซื้อเก้าห้าด้วยอันนี้กลับกันเอาเองนะคะกลับกันเองนะคะที่รัก กลับดักบนดักล่างกันเองนะคะแคปค่ะแคปค่ะ อ่ะเห็นหรือยังคะอ่ะเดี๋ยวให้เพชรกล้าถือดีกว่ามา เพชรกล้าลูกถือ อืมเพชรกล้าถือเลยอ่ะแคปเลยนะทุกคนนะแคปนะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นหรือยังคะ อันนี้ หมุนปิงปองแล้วนะคะที่ฉันถึงถอดความออกมาเป็นเลขได้ นะคะถูกผิดเดี๋ยวว่ากันนะเพราะว่าหลังๆน้องเริ่มให้ยากแล้วค่ะชอบเลขอะไรคะที่ฉันไม่วงให้นะคะเพราะถือว่าเป็นโค้งแรกนะมีเอาไปแค่นี้ก่อนชุดแรกนะคะเด่นห้าจะวิ่งจะวิ่งห้ากันเพราะงวดที่สี่สิบห้านะคะ นะคะ หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ดคงไม่ออกหรอกเพราะว่าห้าสองกับสองเนี่ยสองกับห้ามันตัวเดียวกันครั้งที่แล้วมันออกเจ็ดห้าเอ่อออกเจ็ดสองไปแล้วแต่สองสองเจ็ดบนนะคะ ครั้งนี้อาจจะออกเจ็ดห้าก็ได้ห้าเจ็ดก็ได้นะคะคงไม่ออกสองเจ็ดเจ็ดสองซ้ำนะแล้วก็หกห้าเก้าห้านะคะแล้วก็หกสองเก้าสองนะคะตามนี้นะคะแคปไว้เลยค่ะ นะตามนี้นะคะมาไม่มาไม่รู้นะคะ อ่าแคปไม่เป็นไปอยู่ไหนมาคะ ไปอยู่ไหนมาคะแคปไม่เป็นตามนี้ค่ะ ถูกผิดอย่าว่ากันนะ นะคะถูกผิดอย่าว่ากันนะเอาไปแค่นี้ก่อนอันนี้ชุดแรกสำหรับโค้งแรกนะคะหมุนปิงปองแล้วนะคะแต่ไม่เปิดเผยลูกปิงปองเดี๋ยวรอดูในคลิปอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้นะคะ นะรอดูในคลิปอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีเลข อ่าอาจจะเยอะกว่านี้นะคะเดี๋ยวต้องรอดูลูกที่สองด้วยว่าหมุนได้เลขอะไรแต่จริงๆชอบฝันเนี่ยชอบ ชอบเอาตรงๆนะชอบอ่ะหลุด เอาตรงๆนะชอบชอบตรงกลางค่ะ นี่อ่ะยังไงคะเพชรกล้าถือดีๆสิคะลูก แต่ทอฝันไม่วงให้นะทอฝันจะบอกเฉยๆว่าชอบ นะเจ็ดเนี่ยชอบตรงกลางค่ะเจ็ดห้าหกห้าเก้าห้าชอบแค่นี้ค่ะหนึ่งห้ากับหกสองหนึ่งห้ากับหกสองเนี่ยไม่ค่อยชอบแต่อาจจะออกก็ได้นะแต่ทอฝันชอบแค่นี้ค่ะ นะทอฝันชอบแค่นี้นะคะ โอเค นะขอให้โชคดีนะคะทุกคนเดี๋ยวทอฝันจะให้แคปอีกทีนึงนะคะมา ชอบเลขอะไรคะยังไม่เปิดเผยลูกปิงปองนะเดี๋ยวปิงปองให้ดูคลิปใน YouTube อีกทีพรุ่งนี้อ่ะมันไม่ตรงหรือมันไม่ถนัดเลยท่านผู้ชมแป๊บนึง อ่ะ ได้หรือยัง เห็นแล้วเนาะ อ่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเดี๋ยวจะ ถือค้างไว้อีกประมาณอ่าห้านาทีนะคะงวดที่สี่สิบห้าโค้งแรกนะคะมาแล้วค่ะ ตามนี้นะคะ สิบหกพฤษภาค่ะที่ราคาเด่นห้ากับเด่นสอง นะคะเด่นห้าหรือสองเด่นห้าหรือสอง สองกับห้าเวลามันเขียนเป็นอย่างนี้มันจะคล้ายๆกันนะเป็นเลขกลับกระจกกันนะคะ วิ่งห้ากับวิ่งสองไปเลยค่ะ นะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสองสองเจ็ดมันออกไปแล้วนะคะอาจจะมาเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ดก็ได้ทอฝันชอบเจ็ดห้าห้าเจ็ดมากกว่านะคะหนึ่งห้าเจ็ดห้าแล้วก็หกห้าเก้าห้าแล้วก็หกสองเก้าสอง หกสองเก้าสองไม่ค่อยชอบนะคะหกสองเก้าสองมันออกยากนะถ้าจะมามาหกห้าเก้าห้ามากกว่าเพราะเพิ่งออกห้าหกหกห้าไม่กี่งวดนี้เองเนาะอาจจะกลับมาใหม่ก็ได้นะคะงวดนี้ไงยังไงห้าน่าจะเด่นนะท่านผู้ชมนะ ห้าน่าจะเด่นนะเพราะงวดที่สี่สิบห้าด้วยนะคะอ่ะใครยังไม่ได้แคปแคปค่ะเดี๋ยวทอฝันจะถือ อ่าสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะมาแคปเลยค่ะ ที่รักโอ้ยบ้านรกเทวาลัยยังไม่เสร็จของก็ต้องมากองกันอยู่ตรงเนี้ยรกมากนะเทวาลัยยังไม่เสร็จสักทีนะคะของก็เลยต้องมากองบ้านนี้ก่อน อ่ะเห็นหรือยังคะ เพชรกล้ายังอยู่ค่ะที่รักเพราะงวดที่เราให้หนึ่งแปดแปดหนึ่งไงคะ อ่าเลขปิงปองมาเป็น ไอ สองแปดไงฮะหนึ่งสองแปด หนึ่งสองแปดออกหนึ่งแปด นะน้องก็ยังอยู่สิคะแต่ว่าบางงวดก็ง่ายบางงวดก็ยากแล้วแต่จะไปจับเลขเอาแต่ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยลูกปิงปองนะใครอยากรู้ลูกปิงปองว่าหมุนออกมาได้เลขอะไรทำไมทอฝันถึงเขียนออกมาเป็นเลขประมาณนี้ได้มันมีห้าค่ะในลูกปิงปองมันมีห้า มันมีสองมันมีห้าค่ะดิฉันก็เลยอ่าเด่นสองเด่นห้าเลยอีกอย่างหนึ่งเป็นงวดที่สี่สิบห้าด้วยนะคะก็เลยเขียนว่าเด่นสองหรือเด่นห้าดิฉันค่อนข้างมั่นใจนะคะว่างวดนี้น้องเพชรกล้าจะให้แต่ไม่ทราบว่าจะมาบนหรือมาล่างสองตัวสามตัวหรือไม่รู้อ่ะคือมั่นใจนะคะนะมั่นใจเพราะว่าน้องให้ยักษ์มาหลายงวดแล้วอาจจะกลับมาให้อีกก็ได้นะคะงวดนี้นะใช่ไหมคะเพชรกล้าต้องให้ทุกคนถูกด้วยนะคะ นี่อ่า นะเวลาทอฝันหมุนปิงปองทอฝันจะไปขอกับหุ่นดำนะไม่ได้ขอกับหุ่นตุ๊กตาตัวสีขาวตัวนี้นะคะทอฝันไปขอกับหุ่นดำที่มีทองเต็มตัวนะคะ แคปเลยค่ะที่รักค่ะ โอเค เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วนะคะขอให้โชคดีร่ำรวยนะคะทุกคนอีกทีหนึ่งใครยังไม่ได้แคปแคปเลยค่ะ นะใครยังไม่ได้แคปแคปเลยค่ะฝากติดตามละครแม่นาคพระโขนงช่องเก้าด้วยนะทอฝันเล่นเป็น บทสำคัญด้วยนะคะเป็นผีแต่เป็นผีที่เฮี้ยนแรงพอๆกับแม่นาคไม่มีใครยอมใครกันเลยค่ะ นะคะไม่มีใครยอมใครกันเลยค่ะเรื่องนี้สนุกค่ะสนุกเพราะกำนันรวยรับบทโดยพี่เดนแล้วก็สนุกเพราะผีบานเย็นในเรื่องด้วยค่ะติดตามด้วยนะคะแต่ผีบานเย็นจะออกมาตอนท้ายๆค่ะแต่ตอนที่เท่าไหร่ติดตามกันเองนะคะ อ่ะชอบเลขอะไรคะชอบเลขอะไรคะอันนี้โค้งแรกนะโค้งแรกได้เลขแค่นี้นะเดี๋ยวจะหาว่าทองฝันให้เลขเยอะถ้าเกิดคุณมีงบแค่นี้คุณก็ซื้อแค่นี้นะคะ อ่ะมันไม่ค่อยตรงละอ่ะแคปอีกทีนึงนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายขอให้ทุกคนรวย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 นะ